สวัสดีค่ะ ชื่อปณิสรานะคะ อายุ 54 ปี ปัจจุบันอยู่ชลบุรีค่ะ มาจากชัยภูมิ ตอนอยู่ชัยภูมิเป็นเด็กอยู่ค่ะ เรียนหนังสือจบก็ ไปทำงาน ที่บ้านยากจนค่ะ <laughs> ไม่มีพ่อ บ้านเป็นเด็กกำพร้ายากจนมากๆ ใช่ อยู่กับแม่กับยาย เขาก็เลยต้องส่งไปทำงาน เพราะแม่มีน้องอีก2คน แม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงคุณแม่ของเขาด้วยเป็นคุณยาย คุณแม่ต้องเลี้ยงตั้ง 5-6 ชีวิต แม่ไม่มีตังค์ส่งเราเรียน เขาก็ให้เราไปทำงานที่เชียงใหม่ ถูกส่งไปคนเดียวเนี่ยแหละ ไปสำนักงาน แรงงานเนี่ยแหละ ที่เชียงใหม่ตอนอายุ 12 แรงงานเด็กใช่ ได้เงินเดือนเดือน1เดือน500 บาท ไปทำโรงงานขนม ไป1วันแรกปุ๊บเขาให้พัก ตื่นตีสองตื่นมางัวเงียมาก เขาปลุกตื่นตีสองต้องลุกมาทำขนมตั้งแต่ตีสองถึง 7-8 โมง 9 โมง ถึงจะได้พักทำทุกอย่างออกส่งตามตลาดด้วยทำอยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง
แล้วทำไมทำได้แค่ปีเดียว
แม่ก็ไปตามมา ตามกลับมาอยู่บ้านได้3เดือนแล้วก็เข้ากรุงเทพเลย เข้ากรุงเทพมากับเพื่อนๆ ที่แรกว่าจะมาทำดอกไม้ก็ไม่ได้ทำแล้ว เขาให้เลือกเอาระหว่างทำดอกไม้เดือนหนึ่งมันก็ได้500เหมือนเดิม แต่ถ้าเลือกเป็นแม่บ้านแล้วได้700ก็เลยเลือกมาเป็นแม่บ้านที่โรงงานดอกไม้ เช้ามาหุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าว ใช่ บ่ายมาก็ขึ้นไปถูเรือนแล้วก็รีดผ้าแค่นั้นนะกินอยู่กับเขาพักที่เดียวกัน กินอยู่ที่เดียวกัน เจ้านายใจดีมาก <laughs> ให้วิชามาจนทุกวันนี้เรามีวิชาเนี่ยในการซักรีดเสื้อผ้า เจ้านายก็สอนเรารีดเสื้อผ้า
อืม
ใช่ทำกับข้าวเป็นรีดผ้าเป็นแล้วก็รู้จักระเบียบรู้จักวินัย ได้ระเบียบทำให้เรารักบ้านเนี่ยถึงได้เลือกมาทำอาชีพที่อยู่กับบ้านทำได้3ปี
3 ปี
ใช่3ปีกว่าๆแหละ ก็มีแฟนนั่นแหละ ก็เลยย้ายมาชลบุรี พอปี 32 ก็ย้ายมาตั้งรกรากที่นี่ยาวนานจนปัจจุบันนี้ แรกๆเลยก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูก เอ๊ะ วันหนึ่งก็อยากจะมีรายได้ ว่าเอ๊ะ เรามานั่งรอเงินสามีคนเดียวไม่พอนะ หารายได้พิเศษก็คือรับจ็อบผ้ามาทำตามบ้าน หลักๆก็เลย เอ๊ะ ความโลภมันก็เกิด ก็อยากจะมีหน้าร้าน ก็เลยต้องออกมาอยู่ข้างนอกมาเปิดร้านเต็มตัวก็ลงทุนก็มาเซ้งกิจการเขาพอดีมีน้องคนหนึ่งเขาทำก่อน เขาเซ้งกิจการตรงนี้ให้ ก็มาเซ้งที่นี่เขา 80,000 จุดเริ่มต้นนะเหรอ
อืม
จะบอกว่ายังไงอ่ะ เรามีอาชีพของเราอยู่แล้ว พอดีมันมีหน้าร้านมันมีทางเลือก จากที่เราอยู่ในบ้าน เราต้องวิ่งรับวิ่งส่ง พอมีตัวเลือกที่เรามานั่งตรงนี้ ให้ลูกค้ามาหาเราเอง สบายขึ้น สบายในการรับส่งนะ แต่งานโหดมาก งานหนักมาก แต่เราก็ต้องทำอย่างเช่นเราทำอยู่ในบ้าน เรารับมาวันนี้อีก2วันส่งได้ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย อย่างเขามาส่งอย่างเงี้ย เราต้องเร่งทำวันนี้ พรุ่งนี้ประมาณ 10 โมงเขามาเอาแล้ว เราต้องให้เสร็จทัน ปี48นี่เราทำงานหนักในช่วงนั้นนะ ใช่ก็ปวดหัวเข่า
อืม
เริ่มอาการบวมที่เข่าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะก็ไปหาหมอเลือกที่จะไปหาหมอ หมอก็บอกว่า เหมือนจะ เป็นอะไรอะไทรอยด์เรามันเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไทรอยด์จะเสื่อมนะก็ให้ยามากินแล้วก็บอกว่าลดน้ำหนักนิดนึงได้ไหม
อ๋อ
จ้ะ แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ไปพร้อมๆกัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นน่ะติดหมอนวดมาก
ยัง อ่า
นวดทุกอาทิตย์
อืม
อาทิตย์ละ200เดือนหนึ่งก็400-800แล้วนวดทุกเดือนทุกเดือน หลังๆก็เริ่มห่างละ เดือนหนึ่งลดเป็น2ครั้งบ้างแต่พอหลังๆจากนั้นนะมันก็มีภาระค่าใช้จ่ายเยอะก็ตัดสินใจเลิกนวดดีกว่ายิ่งนวดยิ่งติดเลิกนวดใหม่ๆแทบจะเดินไม่ไหวเลยนะตอนที่เรานวดอยู่มันยืดหยุ่นเส้นมันยืดหยุ่นแล้วพอวันหนึ่งเราไม่ได้นวดมันหดมันตึงอ่ะอย่าได้บิดนะบิดปุ๊บมันบิดไม่คืนนะเอี้ยวคอแรงนี่เอาไม่กลับนะ ใครนวดบ่อยๆแล้วจะรู้ว่าติดหมอนวดเป็นยังไงมันจะล็อกไปเลยแหละ
อ่า
แล้วก็ต้องอดทนปวดหลังแล้วก็เอาหมอนรองปวดขาแล้วก็เอาหมอนรองปวดหนักๆเข้าแล้วก็เนี่ยไปหากลิ้งตามไม้ตามอะไรเหมือนไฟมันถูมันไถแล้วก็กลิ้งไป
<chuckles>
ใช่เพราะมีใครนวดให้เราเราต้องนวด เอาค้อนมั่งเอาอะไรมั่งเคาะๆต๊อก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 ตามกระดูกตามข้ออย่างเงี้ย
ครับ อืม
ตอนนั้นอยู่คนเดียวด้วยแหละ
อืม
ลูกไปเรียนที่มออันนี้มันเกิดจากการปวดเมื่อยการทำงานหนักของเราการยกของเราอาจจะยกของไม่ถูกจังหวะยกเดินตากผ้ายกผ้าอะไรผ้าอย่างเงี้ยอย่างหนึ่งจางขยับนู่นขยับนี่แบบรุนแรงอะไรเงี้ยบางทีเครื่องซักผ้าเรายกเราอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างอ่ะมันก็เลยเกิดอาการแบบนี้ขึ้นมา
อืม
มันก็มีอาการช็อตแป๊บๆเวลาก้มมาเหมือนไฟช็อตอ่ะมันเหมือนกับการชาบางคนก็เรียกชาเป็นช็อตอ่ะมันจะแล่นมาแล่นขึ้นมาใช่จากปลายเท้าอ่ะมันจะช็อตปรึ๊บขึ้นมาเหมือนกับเคยโดนเส้นไฟช็อตไหมบางทีเราเคาะก๊อกข้อศอกมันเป็นไฟช็อตฟึบอย่างนั้นอ่ะมันเป็นอย่างนั้นเช้ามาก็โอดโอยมันก็ต้องสู้มันก็ต้องทำก็บางทีก็รู้สึกว่า
ช็อตยังไงครับพี่ ครับ
ทำไมต้องปวดขนาดนี้เนาะ
อืม
ทำไมเนาะการหาเงินนี่มันยากเย็นแสนเข็ญเนาะเราลำบากมากๆนะมันเหนื่อยนะก็ได้แต่ว่าเมื่อไหร่มันจะหายวะเราก็พยายามทำให้มันเบาลงมันก็เบาไม่ได้หรอกงานมันเยอะก็มีอยู่ครั้งนึงเดินไม่ได้ก็ต้องเอาผ้าพันที่เข่าลงบันไดเนี่ยนะต้องใช้ขาข้างเดียวจากที่เราเคยเหยียบสองข้างก็แก๊กๆต้องลงทีละข้างทีละข้าง
อืม ครับ
ตอนขึ้นก็โหนขึ้นตอนลงคือใช้ราวบันไดให้ดีที่สุดอะขึ้นบ้านก็ต้องโหนขึ้น
อืม
บางวันขึ้นไม่ไหวก็นอนอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ
<chuckles>
ขึ้นไม่ไหวนอนข้างล่างก็ร้อนข้อมือมันปวดมันปวดในนี้ปวดหนึบๆอยู่ในนี้ปวดมากปวดแบบปวดอยู่ในกระดูกดำลึกๆก๊อกหาไม่เจอก็ต้องพัน ใช้ยาทาแล้วก็พันก่อนนอน
ครับ
พันบางวันพันแน่นตื่นเช้ามาตีหนึ่งตีสองมือนี่บวมใช่ ก็เห็นในโฆษณาก็เลย เนี่ยมันตรงกับโรคที่เราเป็นก็เลยตัดสินใจซื้อนี่ Allure MF มากินค่ะ ใช่ ความรู้สึกหลังกินครั้งแรกมันไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกค่ะ มันต้องใช้เวลา ก็กินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณสัก2 สัปดาห์ ก็จะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันดีนะ เริ่มแรกอ่ะไม่ได้ดีที่ขานะ มันจะมาเห็นผมที่หน้าที่ผิว อันนี้เรื่องจริง มันจะเป็นผิวดีผิวดีอะไรดี ขาจากที่เราตึงๆหน่อยมันก็นิดนึง พอเราหลังจากที่เราเริ่มเข้ามาขยับมาสัปดาห์ที่3อันนี้ดีจริงแล้วหายตรงขาขาแข็งแรง สามารถที่จะเข้าห้องน้ำสาธารณะได้อะไรได้ มันสะดวกสบายขยับแข้งขยับขา จากเมื่อก่อนที่เดินบันไดนะก้าวทีละก้าวทีละก้าวพอเรากินไปสักพักหนึ่งเนี่ยเดินขยับขึ้น2ขาได้สบายๆเลย ก็ประมาณสัก 5-6 ชุดก็น่าจะดีขึ้นนะ แต่จริงๆอะ2ชุดแรกก็ดีแล้วล่ะ แต่ถ้าจะให้ดีมากๆก็ต้องประมาณนี้ต้องกินต่อเนื่องค่ะ อย่างน้อย 1-2 เดือนคุณต้องต่อเนื่องได้เพื่อสุขภาพที่แบบดีมากๆอะค่ะ กินวันละ1ซอง ตื่นเช้ามาชงน้ำเปล่า กินง่ายของเขากินง่าย กินดี ไม่มีรสไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรกินเข้าไปชงเหมือนเราดื่มน้ำเปล่าอ่ะ กินง่ายกินง่ายๆเลย มันก็อาจจะมีเล็กนิดนิดนึง แต่ไม่ใช่ว่าคาวนะ เรากลับมองว่ามันเป็นความหอมของธรรมชาติของคอลลาเจนมากกว่า น่าจะเป็นประมาณนั้น ยืนรีดผ้านี่วันหนึ่งนะ โอ้โห100 ตัวเนี่ยยืนชิวเลย ยืนชิวได้ ใช่3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงเราสามารถยืนได้ ตั้งแต่10 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นเราสามารถยืนได้จริงๆ ใช่ เพราะว่าชีวิตมันต้องยืนมากๆเลย ก็อยากจะฝากสำหรับคนที่ยังไม่เคยกิน Allure MF นะคะ ของพวกนี้มันดีต่อสุขภาพ ลองลงทุนกับสุขภาพ ลงทุนกับอย่างอื่นเราลงทุนได้ หากว่าเราเจ็บเราป่วยอย่างเงี้ย เราลองมาลงทุนกับสุขภาพ ดูว่ามันจะดีก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรเนาะมันดีลองดูลองทุนดู ถ้าหากอยากหายอยากให้สุขภาพดีลองดู ถ้าว่ามันเข้ากับชีวิตของคุณแล้วอะลอง Allure MF เพื่อสุขภาพของคุณเอง สุดท้ายก็จะบอกว่าก็ขอบคุณเนี่ย Allure MF เนี่ยที่ทำให้สุขภาพดีทุกวันนี้ ก็จะกินต่อไปเรื่อยๆ เพื่อสุขภาพแล้วก็เพื่อฝันของเราจะประสบความสำเร็จ เพื่อความจริงที่มันจะเกิดขึ้น ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ให้สุขภาพที่ดีกับเราค่ะ ขอบคุณ Allure MF ค่ะ
สนับสนุนโดย Allure Move Free โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อ 2 กล่องมูลค่า 998 บาท พิเศษเพียง 590 บาท ย้ำ ซื้อ 2 กล่องเพียง 590 บาท โทรเลย 02 157 8933 ย้ำ 02 157 8933